นมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกท่าน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณครูไอโกะจะมาพูดถึงเรื่องครอบครัวอบอุ่นแม่อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ภาคที่ 1การสร้างรากฐานครอบครัวค่ะหัวใจของครอบครัวคือการมีครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขโดยยึดหลักคารวะธรรมได้แก่ 1สัจจะคือความจริงใจหรือความรับผิดชอบ 2ธรรมะคือการรักการฝึกฝนตนเอง 3ขันติคือ ความอดทนเหมือนในกล่องไงคะ 4จาคะคือความเสียสละ การประคับประคองชีวิตคู่โดยยึดหลัก4ข้อก่อนที่จะแต่งงานดังนี้ค่ะ 1ต้องพึ่งตนเองให้ได้ก่อนค่ะ 2ต้องมีหลักในการเลือกคู่ชีวิต 3ต้องมีพี่เลี้ยงประคับประคองชีวิตคู่ 4ต้องรู้จักขัดเกลาจิตใจให้งดงามเปียงวิธีของรักให้ยั่งยืน ต้องยึดหลักสังคหวัตถุสี่ดังนี้ 1ทานคือการแบ่งปัน 2ปิยวาจาคือพูดไพเราะ 3อัตถจริยาคือทำตัวให้เป็นประโยชน์ ข้อ4สมานัตตตาคือการวางตนให้เหมาะสม การมีครอบครัวอบอุ่นเริ่มจากแม่พระในบ้าน แม่พระในบ้านหมายถึงแม่บ้านที่ทำการโอวาท10ข้อได้แก่ 1ไฟในอย่านำออก 2ไฟนอกอย่านำเข้า 3ให้แก่ผู้ให้ 4ไม่ให้กับผู้ไม่ให้ <laughs> ให้ได้ก็ให้ 6กินให้เป็นสุข 7นั่งให้เป็นสุข 8นอนให้เป็นสุข 9บูชาไฟ 10บูชาเทวดา
Wow, I feel good.
ถ้าครอบครัวได้มีแม่พระในบ้านในบ้านในบ้านย่อมทำให้ครอบครัวนั้นมีแต่ความอบอุ่นและความสุข ขอบคุณหลวงพ่อที่ให้ไอโกะออก DMC ค่ะกราบอนุโมทนาบุญนักเรียนทุกท่านพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะไอโกะขอตัวไป Sleeping Beauty ก่อนนะคะขอ